สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากพระไตรปิฎกนะครับเอ่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ชื่อว่าผัคคุณสูตร คือเป็นเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อพระผัคคุณะท่านป่วยหนักมาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าการที่ท่านได้ฟังธรรมครั้งสำคัญก่อนจะสิ้นชีวิตเนี่ยมันนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เอ่อน่าคิดตามมาก ๆ เราจะมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมร่างกายหรือผัสสะที่เรียกว่าอินทรีย์ของท่าน ถึงได้ผ่องใสในตอนสุดท้าย และเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ก็อ้างอิงจากพระสูตรแล้วก็ธรรมอธิบายต่างๆ ประกอบกันไปครับ
ค่ะ เรื่องนี้ให้บทเรียนที่เอ่อลึกซึ้งมากๆนะคะ เกี่ยวกับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ คือแม้ว่าร่างกายจะกำลังเจอความทุกข์แบบว่าแสนสาหัสหรือว่าใกล้จะหมดลมหายใจแล้วก็ตาม มันทำให้เห็นเลยว่า การเข้าถึงธรรมะในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันมีพลังจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องก็เริ่มตรงที่พระผัคคุณะท่านอาพาธหนักมากจริง ๆ ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันค่ะว่า เอ๊ะ เรื่องราวในผัคคุณสูตรเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็อะไรคือจุดสำคัญที่ทำให้อินทรีย์อะค่ะ คือสภาวะทั้งกายทั้งใจของพระผัคคุณะถึงได้ดูผ่องใสเป็นพิเศษเลย ทั้งๆที่ท่านกำลังเอ่ออาพาธหนักใกล้จะสิ้นชีวิตแล้ว แล้วเราพอจะดึงข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้มาปรับใช้กับชีวิตเราได้บ้างไหมคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับผม เพราะว่าผัคคุณสูตรนี่เอ่อเน้นย้ำเรื่องสำคัญเลยคือ พลังของการได้ฟังธรรมในเวลาที่เหมาะสมจริง ๆ โดยเฉพาะช่วงสำคัญสุดท้ายของชีวิตนะครับ
เรื่องเริ่มต้นนี่เอ่อค่อนข้างจะฟังดูหนักนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม
คือข้อมูลเล่าว่าพระผัคคุณะกำลังป่วยหนักมาก ทุกขเวทนานี่รุนแรงจริง ๆ ท่านถึงกับเปรียบเทียบว่าเหมือนเออถูกมีดโกนคมๆมาเฉือนศีรษะเลยนะคะ
ครับ
หรือไม่ก็เหมือนถูกเชือกเหนียวๆมารัดหัวแน่น ๆ หรือแบบเหมือนถูกคว้านท้อง หรือถูกย่างบนถ่านร้อนๆโหฟังดูทรมานมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นความเจ็บปวดทางกายที่แบบสาหัสมาก แต่พอพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องเข้า พระองค์ก็เสด็จไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็ทรงแสดงธรรมโปรด
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่พระองค์เสด็จกลับไปได้ไม่นาน ท่านพระผัคคุณะก็เอ่อดับขันธ์หรือก็คือสิ้นชีวิตลงครับ
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ พระอานนท์ท่านสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ถึงแม้จะเพิ่งสิ้นใจไปจากอาการป่วยหนักๆแบบนั้น แต่อินทรีย์ของพระผัคคุณะกลับดูผ่องใสมากเลยนะคะ
ใช่ครับผ่องใส
ไม่เหมือนคนป่วยระยะสุดท้ายทั่วไป ท่านก็เลยสงสัยไปทูลถามพระพุทธเจ้า ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือนปริศนาสำคัญของเรื่องนี้เลย
ครับผม ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงไขข้อสงสัยนี้นะครับ พระองค์ตรัสว่าเหตุที่อินทรีย์ผ่องใสเนี่ยก็เพราะว่าการได้ฟังธรรมเทศนาจากพระองค์ในช่วงเวลานั้นเอง คือถึงแม้ว่าเดิมทีเนี่ยจิตของพระผัคคุณะจะยังเอ่อยังติดข้องอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการ
สังโยชน์ห้านะคะ
ใช่ครับ ซึ่งก็คือเหมือนกิเลสยังหยาบๆที่มันผูกมัดให้เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ว่าธรรมะที่ท่านได้ฟังในเวลาที่เหมาะสมนี่แหละครับ มันช่วยให้จิตของท่านหลุดพ้นจากเครื่องผูกมัดพวกนั้นได้
อ๋อ
ความหลุดพ้นทางใจนี่เองครับ ที่มันสะท้อนออกมาเป็นความผ่องใสทั้งทางกายแล้วก็ทางใจให้เห็นนะครับ
โห น่าทึ่งมากเลยนะคะ แสดงว่าสภาวะจิตที่เปลี่ยนไปพอได้ฟังธรรมเนี่ย มันส่งผลต่อสภาพร่างกายที่ปรากฏออกมาได้ขนาดนี้เลย
ใช่เลยครับ
แล้วพระพุทธองค์ก็ไม่ได้หยุดแค่เรื่องของพระผัคคุณรูปเดียวนะคะ เหมือนท่านจะทรงอธิบายเพิ่มเติมเป็นหลักการกว้างๆออกไปด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์หรือผลดีของการได้ฟังหรือการระลึกถึงธรรมะในช่วงใกล้ตายนี้
ถูกต้องครับ พระองค์ทรงขยายความต่อไปอีกถึงเอ่ออานิสงส์หกประการเลยนะครับ ที่ภิกษุหรือผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปเนี่ยจะได้รับเมื่อได้สัมผัสธรรมะในเวลาอันควร คือเวลาที่เหมาะสมมากๆ อย่างช่วงใกล้ตายเนี่ย ซึ่งท่านก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ ตามระดับจิตของผู้ฟังณตอนนั้นนะครับ
ค่ะ มีกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มแรกนะครับสำหรับผู้ที่ยังละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อนั้นยังไม่ได้ ซึ่งเอ่ออาจจะเทียบได้กับคนทั่วไป หรือพระอริยบุคคลระดับต้นๆ อย่างโสดาบันหรือสกทาคามีนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี สาม ทางที่จะช่วยให้หลุดพ้นได้ คือ หนึ่ง ได้ฟังธรรมจากพระตถาคตโดยตรงเลย สอง คือได้ฟังธรรมนั้นจากสาวกของพระองค์ หรือ สาม แม้ไม่ได้ฟังจากใคร แต่ว่าสามารถตรึกตรองระลึกถึงธรรมะที่ตัวเองเคยได้เรียนรู้มาได้ด้วยตัวเอง ทั้ง สาม ทางนี้สามารถนำไปสู่การหลุดพ้นจากสังโยชน์ห้าได้ครับ
อืม ค่ะ แล้วกลุ่มที่สองล่ะคะ
กลุ่มที่ สอง ก็คือสำหรับผู้ที่ละสังโยชน์ห้าได้แล้วนะครับ ก็คือเป็นพระอนาคามีแล้ว แต่ว่าจิตยังไม่ได้น้อมไปสู่ความดับสนิทแห่งทุกข์ คือยังไม่ถึงนิพพาน
ค่ะ
ก็จะมี สาม ทางคล้ายๆกันครับ คือ สี่ ได้ฟังธรรมจากพระตถาคต ห้า ได้ฟังจากสาวก หรือ หก สามารถตรึกตรองธรรมนั้นได้ด้วยตนเอง ซึ่งทั้ง สาม ทางนี้ก็จะทำให้จิตน้อมไปสู่พระนิพพาน หรืออาจจะถึงขั้นปรินิพพานได้เลยในขณะนั้นครับ
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะว่า เวลาอันควรหรือกาละที่เหมาะสมเนี่ยมันสำคัญมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าธรรมะนั้นจะมาจากไหน จะจากพระพุทธองค์โดยตรง จากสาวกหรือจากการที่เราคิดทบทวนด้วยตัวเองก็ตามเนี่ย ก็มีพลังเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตได้อย่างมหาศาลจริงๆนะคะ
ใช่ครับผม
ทีนี้จากหลักการตรงนี้เราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรายังไงได้บ้างคะ คือถึงแม้เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ใกล้ตายแบบในพระสูตร แต่มันมีข้อคิดอะไรให้เราบ้างคะ
ครับผม แก่นสำคัญของมันก็คือการตระหนักถึงพลังของธรรมะหรือปัญญานะครับ แม้ว่าในพระสูตรจะกล่าวถึงบริบทที่เฉพาะเจาะจงมากๆ แต่หัวใจสำคัญคือปัญญาสามารถเปลี่ยนสภาวะจิตใจของเราได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ไม่ว่าร่างกายเราจะกำลังทุกข์ทรมาน หรือว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากมากๆก็ตาม
อือหือ
ดังนั้นการที่เราศึกษาธรรมะ ฟังธรรม หรือว่าหมั่นระลึกถึงคำสอนเกี่ยวกับความจริงของชีวิตอยู่เสมอๆนะครับ อย่างเช่นเรื่องความไม่เที่ยง อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือเรื่องเหตุปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆ ขึ้น หรือที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท
ความผิดหวังหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่ต้องเจอในชีวิตใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แค่รอให้ถึงตอนใกล้ตายอย่างเดียว แต่เอามาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ให้มันสงบขึ้น มีสติมากขึ้น
ใช่เลยครับ การที่เราสะสมความเข้าใจในธรรมะไว้แต่เนิ่นๆ เนี่ยมันก็เหมือนกับการสะสมเสบียงทางปัญญาเอาไว้ พอถึงคราวจำเป็นขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเล็ก ๆ น้อยๆ หรือเรื่องใหญ่ ๆ หรือแม้ไปช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านสำคัญสำคัญในชีวิตเนี่ย ความเข้าใจตรงนี้มันจะเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจที่มั่นคงมากๆครับ ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง และก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี
อืม ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ
ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ผัคคุณสูตรก็เล่าเรื่องราวที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ ของพระผัคคุณะที่ท่านสิ้นชีวิตลงอย่างสงบ แล้วก็มีอินทรีย์ที่ผ่องใสหลังจากที่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องนี้ก็ชี้ให้เราเห็นว่าการได้สัมผัสธรรมะในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่จริง ๆ สามารถปลดเปลื้องจิตใจเราจากกิเลสอย่างสังโยชน์ห้าได้ หรือนำพาจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นไปแล้วเนี่ยให้มุ่งตรงสู่พระนิพพานได้เลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะผ่านการฟังจากครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่จากการที่เราใคร่ครวญด้วยตัวเองก็ตามครับ
เป็นเรื่องที่ให้กำลังใจแล้วก็ย้ำเตือนถึงความสำคัญของการมีปัญญาเป็นเหมือนแสงนำทางชีวิตจริง ๆ นะคะ งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆก็คือ ถ้าธรรมะมีพลังเปลี่ยนแปลงจิตใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ในวาระสุดท้ายของชีวิตได้จริง ๆ เนี่ย การที่เราหันมาหมั่นฝึกฝนจิตใจ แล้วก็สะสมความเข้าใจในธรรมะตั้งแต่ตอนนี้เลย มันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตประจำวันของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ น่าคิดมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ